กูวางที่นี่เนี่ยงั้นกูแบบสีแดงได้ไง
ไอ้ทำไมวะ แล้วกูมีดาบได้ไง
เออแล้ว แล้วไอ้ปักตีอยู่ไหนเอ้ยมากับเราด้วยใช่เหรอ
ขับกูจะไปรู้ไอ้ควาย
งั้นเราลองมา ต่อสู้กันไหมฮะ
ก็ได้ถ้าแกพร้อมกันก็มาเลย
งั้นนายเจอท่านี้ไปเลย
โอ้ให้ตายแล้ววะ
มัดจริงจั
โอ้ลิชิตกูน่าจะตาย
ง
โอ้ไอ้แก้ว โอ้มันฟักโอ้โอ้ เรื่องเดียวกันนั่นแหละเกือบตายค่ะ
แกยังไม่จบหรอกฮะ มัดนี่ไงให้ไปตายมัดรั่ว
โอ้จะให้โอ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 ้
เจอมาเจอไป
กูขึ้นไม่ไหวตายจะตายแล้วจะหกจริงเลยโอ้ โอ้ อะไรวะ ไม่เอาหนาววะ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ my god
แกจะท่าไม่ตายรับฉัน
แอ็กมันต้องเห็นไหมวะ
ทารุณวะ
โอ้ชิตกูตายโอ้ชิตเจ็บเจ็บแล้วว่าเจ็บโอ้โอ้ชิโออูอีอ
เจอหมัดกี่หมัดไม่รู้ลืมแล้ว
โอ้ what the hell ตายแน่นอน
แกเจอท่านี้ไม่เลย
โอ้ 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 เปิดร่างจีสมั่งเลย แต่มันเจอกู เจอท่านี้เลย
Holy shit!
ช่า งค่ะ
Oh my.